ใช้พืชสมุนไพรลดสารเคมีชีวีจะปลอดภัยนะเจ้า ตั้งกำลังให้เกียรติติดตามรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่จากนี้ไปขอเชิญท่านรับฟังรายการมก.พบประชาชนเกษตรสุขภาพเจ้า
นี่นี่เธอฟังอะไรอยู่หรอ
กำลังฟังรายการวิทยุออนไลน์ย้อนหลังอยู่จ้า
ฮะ เดี๋ยวนี้รายการวิทยุฟังย้อนหลังได้ด้วยหรอ
ใช่เลย ตอนนี้รายการวิทยุของสถานีวิทยุมก หรือ เค ยู Radio Plus สามารถรับชมย้อนหลังได้ทั้งภาพและเสียงเลยนะ
ว้าว ดีจัง เราเคยฟังแต่รายการสด แต่พอไม่ว่างก็อดฟังทุกทีเลย
นี่เลย เข้า YouTube แล้วพิมพ์คำว่า เค ยู Radio Thailand เท่านี้ง่ายๆเอง ทั้งรายการเกษตร คำศัพท์อาเซียนน่ารู้ ข่าวสารสุขภาพ และเกร็ดความรู้มากมาย รับชมได้
ทุกที่
ทุกเวลา เพราะเราคือ
เพราะเราคือ
สถานีวิทยุมก วิทยุเพื่อการเกษตร ภาษา วัฒนธรรม และบริการสาธารณะ
หลายประเทศทั่วโลกกำลังประสบปัญหาพลังงานและอาหาร แต่ประเทศไทย สามารถสร้างแหล่งอาหารและพลังงานที่มาจากพืชบนที่ดินของเราได้ ถ้าวันหนึ่ง ที่ดินเหล่านี้หายไป คนไทยจะขาดอาหารพลังงาน เครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัยและยารักษาโรค
ร่วมรักษาที่ดินทำกินสำหรับวันนี้และวันหน้า เพื่อความมั่นคงของลูกหลานไทยในอนาคต สถานีวิทยุมกรณรงค์ให้เกษตรกรไทยไม่ขายที่ดินทำกินสร้างแผ่นดินเกิด
อยู่อย่างพอเพียงหาเลี้ยงตั้งต้องตั้งปาก องค์ป้อทรงฝากพระราชดำรัส ฮือมา ในนามีข้าวในน้ำมีป่า มันหิมันหาเงินคำไหลมา บ่ขาด อยู่อย่างพอ เพียงทุกคนอย่าได้ ประมาทดูถูก เงินบาทอย่าได้ประมาทเงินคำอย่าหมิ่นเงินน้อยจะไปโทษเวรโทษกรรม มันสร้างมันทำจะมีเงินคำใจจ่าย
สวัสดีเจ้าท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมกู้ตันปิ๊กมาพบกับรายการมก.พบประชาชนเกษตรสุขภาพเหมือนเช่นเคยกู้วันจันทร์และวันการหกโมงเกิงแผ่วเจ็ดโมงเช้าทางสถานีวิทยุมก.มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ในระบบ เอ เอ็ม Stereo ความถี่หกร้อยสิบสองกิโลเฮิรตซ์คลื่นซ้ายสุดออกอากาศในแปดจังหวัดภาคเหนือตอนบนหรือพอตึงภาพได้ยินตึงเสียงที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เคอร์พลัส หกหนึ่งสอง ดอท คอม Facebook Live และ YouTube สถานีวิทยุมก.เชียงใหม่ก็ได้ยินตึงเสียงหันตึงภาพผ่านระบบมือถือปฏิบัติการ iOS หรือ Android ก็ได้อยู่ที่ไหนก็รับฟังกันได้ทั่วโลกข้าเจ้าแสงเทียนเนียมทรัพย์ฮับหน้าที่ดำเนินรายการทีมงานสถานีวิทยุมก.เชียงใหม่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เจ้า อาเช้าช่วงนี้เราไปพบกับวิทยากรกันดีกว่าในรายการมก.พบประชาชนเกษตรสุขภาพตั้งสถานีวิทยุมก.มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ออนไลน์ทั่วโลกเจ้า ช่วงนี้เราอยู่กับหัวหน้าสวัสดิ์ชลพลนะเจ้าหัวหน้ากลุ่มสื่อสารความเสี่ยงและพัฒนาพฤติกรรมสุขภาพสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่หนึ่งเชียงใหม่กรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขชวนท่านผู้ฟังดูแลสุขภาพฮือห่างไกลโรคโควิด สิบเก้า หรือว่าโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า กันนะเจ้าแล้วก็เขาจะ ลดความกังวลกันได้จะใดในกลุ่มพี่น้องประชาชนรวมถึงคำแนะนำในการดูแลสุขภาพตัวเก่าห่างไกลโรคโควิด สิบเก้า กันพบกับหัวหน้าสวัสดิ์ชลพลทางสถานีวิทยุมก.มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ออนไลน์ทั่วโลกกับข้าเจ้าแสงเทียนเนียมทรัพย์ทีมงานสถานีวิทยุมก.มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่สวัสดีเจ้าหัวหน้าสวัสดิ์ชลพลเจ้า
สวัสดีครับคุณแสงเทียนสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพครับ
เจ้าเป็นใดพ่องเจ้าหัวหน้าสถานการณ์ของการระบาดติดเชื้อ ไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โรคโควิด สิบเก้า ที่เกิดขึ้นรอบใหม่นี่เนาะ ก็ทำให้หลายท่านบ่ค่อยม่วนอกม่วนใจแต่ใดเนาะ วิตกกังวลกัน เราจะมีคำแนะนำในการดูแลสุขภาพกาย สุขภาพใจเราจะใดกันพ่องเจ้าในช่วงนี้เจ้า
ครับถ้าเราวิตกวิตกหรือว่าวิเคราะห์ความวิตกกังวลของพี่น้องเนี่ยโดยส่วนใหญ่จะมีการบริโภคหรือว่าเสพสื่อแต่ว่า งานวิทยุหนังสือพิมพ์ หรือว่าสื่อออนไลน์ต่างๆนะครับโซเชียลไลน์ ก็ส่วนใหญ่จะเป็นแต่โควิดโควิดโควิดเนาะ คือเสพหรือว่ารับสื่อตรงนี้จนกระทั่งโอ้บางทีจิตติดลมละแล้วก็กังวลว่าเชื้อโควิดเนี่ยมันจะมาติดตัวเก่ามาติดญาติพี่น้องติดลูกเก่าโดยเฉพาะพ่อแม่เขาเนี่ยที่อายุนะแต่คนเล่าว่า ถ้าติดแล้วเนี่ย คนเฒ่าเนี่ยจะอาการหนักจะเป็นเสี่ยงต่อการเสียชีวิตได้ อันนี้ครับ ก็อาจจะเอาข้อมูลทั้งหมดเนี่ยมาบอกพี่น้องว่า ถ้าคนที่สถิติครับคนที่ติดเชื้อเนี่ยประมาณร้อยคนเนาะ ก็จะมีคนที่อาการหนักเนี่ยอาจจะ มาถึงคนเดียวนะครับอาจจะเพียงแค่ประมาณหนึ่ง หนึ่งถึงสองคน แล้วคนตรงนั้นก็โดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่อายุนัก เช่นอายุหกสิบปีก็อาจจะเสี่ยงประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ถ้า เจ็ดสิบก็อาจจะสิบของสิบห้าเนี่ยแล้ว แปดสิบก็ประมาณเก้าเปอร์เซ็นต์ขึ้นเก้าสิบก็เกือบเกือบสามสิบเนาะกับแปดกับเก้าสามสิบ ทีนี้ประเด็นของการวิตกกังวลเนี่ยเราก็ต้องเอามาสัมพันธ์หรือว่าให้มาสอดคล้องกับส่วนที่ ที่นำเนี่ย เอาปฏิบัติตัวในเรื่อง ความเสี่ยงนะ อย่างเช่น ถ้า เราต้องรู้ว่าตัวเชื้อเนี่ยมันจะเข้าสู่ร่างกายทางนี้ ก็ตามทางครับพี่น้องเข้าสู่ร่างกายเราก็คือทางตา แล้วก็ลงมาตรงกลางก็คือทางจมูกหรือว่าหูดังเราแล้วก็ทางที่สามคือทางปาก เข้าสู่เมื่อเชื้อเนี่ยมันเข้ามาทางตาจมูกปากเขาเนี่ย โดยการ ฆ่าเชื้อทุกชนิดที่จะเข้ามาโดย อวัยวะหรือว่าสิ่งที่จะมาถูกตาเราเช่น ถ้าเราจะเอามือมาจับตาจมูกปากก็ต้องล้างมือด้วยสบู่ แล้วก็ หรือฆ่าเชื้อด้วยแอลกอฮอล์เจลหรือว่าแอลกอฮอล์น้ำ ความเข้มข้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ รอให้ แอลกอฮอล์แห้งก่อนนะครับถึงจะฆ่าเชื้อได้ ว่าเราจะลงมือแล้วปุ๊บเนี่ย มันจะเอามือเปียที่สร้างมันจับตาเอาลองแห้งก่อน นอกจากจะแสบตาแล้วก็ยังป้องกันมาได้รอให้แอลกอฮอล์แห้งก่อนรอให้เจลแห้งก่อน แล้วก็ ประพาตัวเก่าครับไปในพื้นที่ที่มันมีความแออัดครับ แออัดตรงไหนอย่างเช่น ตามบ่อนเนาะ บ่อนหรือสถานที่ที่ คนอยู่หนาแน่นนะครับเช่น ร้าน ผับนะครับที่เป็นข่าวกันนักๆนะครับ ผับบาร์ต่างๆเป็นที่หนาแน่น หรือบ่อนนะครับบอกว่าจะเป็นบ่อน เล่น ไพ่ไฮโลคาสิโนครับ หรือว่าบ่อนไก่อย่างเงี้ยเนาะ ซึ่งก็มันมีผลทำให้ เวลามันขึ้นมานะครับเวลา การใส่เดิมพันอย่างกันขึ้นมาเลยครับ มันก็จะมีการ เชียร์เสียงดังขึ้นมาพอเชียร์เสียงดังขึ้นมาปุ๊บ น้ำลายมันก็ฟุ้งกระจายครับ ครับก็ มีโอกาสที่เชื้อจะไปสู่คนอื่น แล้วก็ บางทีคนคนนั้นน่ะมาสวมหน้ากากสักกันนะครับ ก็ซ้ำร้ายเลยเพราะว่าเชื้อเนี่ยมันจะอยู่ในน้ำลายในเศษหะในฝอยละอองน้ำลายเช็ด เหนียวเหนียวนะครับ อ่ามันก็จะไปสู่คนอื่นได้ง่าย ดังนั้นก็ต้องสวมหน้ากากแล้วก็หมั่นล้างมือนะครับล้างมือแต่แท้ก็ได้ผลคือล้างมือด้วยสบู่นะครับ อ่าแล้วก็ตัดเส้นสั้น รวมทั้ง แยกภาชนะบัตรใช้ร่วมกันนะครับ ถ้าเป็นไปได้ช่วงนี้บ่ควรจะไป ผับบาร์หรือว่า ห้องที่ สถานที่ที่มีห้องแคบๆแล้วก็ มันมีความระบายอากาศเป็นห้องแอร์อย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ก็มีความสุ่มเสี่ยงที่จะติดเชื้อได้ง่ายเพราะว่าเรากำลัง เอาตัวเก่าไปสูดเอาอากาศของคนอื่นที่อยู่ในห้องหายใจออกมานะครับก็โดยส่วนใหญ่จะเป็นอันรวมทั้งนะครับ
ค่ะ
ถ้าใคร ที่เป็นคนหนุ่มที่ไปในพื้นที่เสี่ยงไปผับบาร์ต่างๆแล้วอยากจะไป ป้อนข้าวป้อนน้ำดูแลพ่อแม่เนี่ยครับเขาก็ต้องสังวรตระหนักไว้เลยว่า ท่านนะมีเชื้อแล้วบางทีท่านแบบมีอากาศแต่ว่าเอามา มาใกล้คนเฒ่าไปกอดไปหอมไปดมท่าน แล้วก็ไปป้อนข้าวป้อนน้ำเนี่ยครับหรือว่านั่งรถไปด้วยกันท่านมานั่งเฉยโอกาสที่ท่านจะติดเชื้อมันก็มีสูงเพราะว่าถือว่าเป็นผู้ที่ใกล้ชิดกับคนติดเชื้อค่อนข้างจะหนัก แล้วก็คนเฒ่าหรือว่าคนหนุ่มเอาที่มีโรคประจำตัวนะครับก็ต้องคุมอาการ เช่นเบาหวานก็ต้องคุมเบาหวานให้ได้ หรือว่าความดันโรคหลอดเลือดสมองก็ต้องคุมให้ได้ถ้าคุมไม่ได้เนี่ยโอกาสที่จะ ถ้าติดโควิดแล้วนะครับจะทำให้ เสียชีวิตเนี่ยก็จะมีสูง ทีนี้ก็มีความสำคัญก็คนมีโรคเรื้อรังคนเฒ่าเนี่ย เอาต้องสวมหน้ากากเว้นระยะห่างจากคนอื่นประมาณหนึ่งช่วงแขน แล้วก็พื้นที่ต่างๆอาจจะใช้น้ำยาฟอกขาวเช่นไฮเปอร์ หนึ่งฝาต่อน้ำเก้าสิบเก้าฝาหนึ่งต่อเก้าสิบเก้าเนาะ หรือแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็เช็ดถูตามแนวราบอดีไปพ่น ก็จะช่วยฆ่าเชื้อโรคได้ แล้วก็จะไปวิตกกังวลมากเกินจำเป็นเนาะ ถ้าเราไม่ได้ไปในพื้นเสี่ยงเนี่ยเชื้อโรคมันก็ไม่ได้มันโดด วิ่งเข้าหาเรา
อืม
ตูนๆแบบที่ที่เราไปในพื้นที่เสี่ยงครับผม
เจ้า อันนี้ก็เป็นหัวใจสำคัญเลยนะเจ้าที่ อันคุณหมอเองแล้วก็รวมถึงนักวิชาการต่างๆก็มารณรงค์ตลอดเลยว่าการที่จะป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ก็คือสวมหน้ากากอนามัยเนาะหรือ อ่าหน้ากากผ้าก็พอได้แม่นก็เจ้าหรือว่าต้องหน้ากากอนามัยแล้วก็หมั่นล้างมือเว้นระยะห่างแล้วก็บ่ใช้ของร่วมกับคนอื่นเองนะเจ้า อันนี้ อ่าหน้ากากอนามัยอยากจะให้หัวหน้าเพิ่มเติมแหมสักหน่อยนะเจ้าว่า หันคุณหมอโฆษกของสบคเปิ้นบอกว่าถ้าจะให้ป้องกัน โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาหรือว่าโรคโควิด สิบเก้า น่าจะเป็นหน้ากากอนามัยเจ้ามากกว่าหน้ากากผ้าหรือว่าหัวหน้ามีคำแนะนำเพิ่มเติมจะได้เจ้า
อ๋อก็ถ้าถูกต้องก็จะเป็นอย่างที่โฆษกว่าแต่ว่า ในความเป็นจริงครับถึงแม้ว่าประเทศไทยจะผลิตหน้ากากอนามัยได้วันละประมาณหกล้านชิ้นถ้ามันมีการระบาดหนักๆเนี่ยครับหน้ากากมันก็จะบ่พอเนาะ ถ้าหน้ากากผ้าแล้วคนใช้นะครับ บ่บ่ได้ บ่ได้ไปอยู่ในพื้นที่เสี่ยงนะครับ ก็ก็ยังป้องกันได้อยู่สมมติว่า ผมใจอยู่อยู่ห่างจากคุณแต่งเชียนประมาณสัก หนึ่งช่วงแขนหรือว่าประมาณสองเมตรนะครับแล้วคุณแต่งเชียนก็ มาสวมหน้ากากผ้าต่างคนต่างสวมนะครับ เวลาไอจามหรือ อันนี้ก็จะใช้สำหรับคนที่แบบป่วยเนาะไอจาม แล้วเหมือนมีเชื้ออย่างนะครับมันก็จะ กาอยู่ตาม ผ้านั้นนะครับ เพียงแต่ว่ามันก็บ่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แม้แต่หน้ากากอนามัยก็บ่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะอย่าง เพราะว่าเวลาไอจามแรงๆมันก็หลุดลอดออกไปด้านข้างด้านบนนั่นอย่างได้ แต่ว่า ประสิทธิภาพของมันมันจะช่วยเรื่องเกี่ยวกับการ กรองหรือว่าดักจับเชื้อโรคได้ดีกว่าหน้ากากผ้า ตอบคำถามว่าได้กอก็ยังใช้ได้อยู่แต่มันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ยังดีกว่าที่เอาบทสวมมันอย่างเลยครับผม
เจ้า
แล้วก็ถ้าเกิดเป็นการระบาดหนักๆหน้ากากอนามัยเราจะสงวนไว้สำหรับให้คนที่เป็นหมอเจ้าที่สาธารณสุขต่างๆที่เป็นไปกลุ่มเสี่ยงที่จะเจอกับคนที่ มีเชื้ออย่างเงี้ยครับจะได้
เจ้า
เอาสเปรย์ไว้ตรงนั้นแต่ถามว่า สวมทั้งสองอย่างดีกว่าก็ดีครับทั้งสองอย่าง แต่ก็มีข้อแนะนำสำหรับ คนที่ตอนนี้ก็มีข่าวนะครับว่าคุณหมอนะครับที่ดูแลคนไข้ ในห้อง ไอ ซี ยู นะครับแล้วก็เพิ่นสวมแต่หน้ากากผ้าหน้ากากอนามัยบอกว่าก็ติดติดโควิดครับเพราะว่า จริงๆแล้วเพิ่นควรจะต้องสวม เอ็น เก้าห้า แต่ว่าการใช้หน้ากาก เอ็น เก้าห้า เนี่ยมันอยู่ห้อง ในห้องแล้วก็ถ้าเมินๆเนี่ยมันจะเป็นลมครับร่างกายก็จะขาด ออกซิเจนในกระแสเลือดเนาะก็จะอึดอัด ก็ก็ก็ต้องบอกพี่น้องว่ามันมีอย่างที่จะจะร้อยเปอร์เซ็นต์เสมอไป ครับ
เจ้า
แต่ว่าดีกว่าไม่ได้สวมมันอย่างไปเลยเราต้องสงวนไว้สำหรับบุคลากรสาธารณสุข นะครับผมโอ้กลับไปกลับมาก็คือว่าสรุปแล้วก็คือใช้ได้ถึงสองอย่างนะครับประสิทธิภาพต่อกับนี้อย่างร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
เจ้า <laughs> เจ้าสวมหน้ากากอนามัยก็ได้หน้ากากผ้าก็ได้เนาะแต่ก่อนหัวหน้าใช้คำว่า อ่าถ้าป่วยก็ใช้หน้ากากอนามัยถ้าบ่ป่วยก็ใช้หน้ากากผ้าไอ้นะเจ้าได้ยินคุณหมอเปิ้นก็อู้อี้เป็นกันนะเจ้าแต่จะได้ก็ตามแต่ก็ป้องกันท่องคาถาเนี่ยไว้แล้วก็ปฏิบัติตามเนาะอย่างที่หัวหน้าสวัสดิ์ชลพลหัวหน้ากลุ่มสื่อสารความเสี่ยงและพัฒนาพฤติกรรมสุขภาพสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่หนึ่งเชียงใหม่ก็ฝากคาถานี้มาก็สวมหน้ากากหมั่นล้างมือเว้นระยะห่างนะเจ้าแล้วก็ที่สำคัญเฮาว่าบ่ใช้ของร่วมกับคนอื่นอีมันก็เจ้าหัวหน้าเจ้าเวลาไปที่ชุมชนเนี่ยเนาะเตื้อเฮาก็ มันจำเป็นเนาะต้องเข้าห้องน้ำสาธารณะเนี่ยเตื้อเปิ้นก็ใช้ลูกบิดด้วยกันไปนั่งชักโครกไปนั่งกดเอ่อไปนั่งตรงนั้นเสร็จก็ต้องกด สายชำระอ่าฉีดชำระอย่างเงี้ยนะเจ้าหรือบางทีก็อาจจะต้อง อ่าตรงที่เรานั่งเงี้ยนะเจ้าอันนี้ก็จะต้องมีการทำความสะอาดพอสมควรไอ้แม่งกับเจ้าสถานที่นั้นๆไม่ว่าจะเป็นร้านอาหาร อ่าห้องน้ำตามปั๊มน้ำมันเงี้ยนะเจ้าหรือว่าที่โรงยาหรือที่สาธารณะอื่นๆแม่งกับเจ้าหัวหน้าสวัสดิ์เจ้า
ตรงนี้ครับ ก็เป็นคำแนะนำหรือว่าคำเกริ่นบอกกล่าวที่ดีนะเพราะว่า เวลาเราจะไปใช้ห้องน้ำในที่สาธารณะเนี่ย หนึ่งก่อนเข้าไปเราจะต้องสวมหน้ากากเนาะอันที่สองนะครับเราจะต้องมีการว่าการ บันทึกไว้ในในใจเขาเลยว่า เราจะจับในจุดที่ควรสัมผัสร่วมกัน เช่นหนึ่งลูกบิดประตู สอง ที่สายฉีดในห้องน้ำตรงปุ่มกดชักโครก แล้วก็กลับมาก็จะมาล้างมือครับด้วยสบู่แต่เราจะต้องล้างแล้วก็ฟอกตรงก๊อกเลยเพราะว่าเกิดเราล้างแต่มือ แล้วเรายังมือไปจับตรงก๊อกอยู่เราก็จะติดเชื้อได้ แล้วก็อันหนึ่งก็คือว่า เวลาเราใช้ จุดไหนที่มันเป็นสัมผัสเนี่ย ก็คือต้องล้างมือเวลาล้างมือก็ล้างตั้งแต่ข้อมือลงไปเนาะแล้วก็เวลาล้างเสร็จแล้วเราก็ตั้งมือขึ้นมาดีเอามือลงไปข้างล่างว่าส่วนที่อยู่เหนือข้อมือที่เราไม่ได้ล้างมันเปียกมันก่อนมันก็จะย้อยไหลลงไปที่มือเขาก็เอาความสกปรกจากข้างบนลงไป เรื่องของการ เว้นระยะห่างเนี่ยก็มีความสำคัญ เว้นระยะห่างแล้วเนี่ยเราไปต้องดูทิศทางของลมเลยนะว่า ทิศทางของลมนั่นเวลาเราอู้กับไผนะครับเราก็ต้องมีข้อสันนิษฐานไว้ก่อนว่า คนไข้แต่คนคนที่กู้ของกู้ตัวเนี่ยอาจจะติดเชื้อโควิด ว่าเขาอยู่ตรงใต้ แอร์ครับหรือว่าในต้นลมเนี่ยเขาก็ต้องเบี่ยงตัวหน่อยนึง เพราะว่าถ้าเกิดว่าเขาอู้ถึงแม้จะห่างเมตรเกินหรือสองเมตรเกิดเขาอู้อย่างแรงขึ้นมาน้ำลายนะครับอาจจะกระเด็นเนาะมันอาจจะมาโดนหน้ากากของเขาได้ แล้วก็อาจจะติดใจอันนี้มีความละเอียดอ่อนต้องคิดมากขึ้นไปอีกครับผม
อืม เจ้า
มีสิ่งที่อยากฝากพี่น้องนะครับก็คือว่า นอกจากเรื่องเกี่ยวกับการวิตกกังวลอย่างที่ว่าไปแล้วนะครับ เราก็บดีไปรังเกียจนะครับรังเกียจคนที่เพิ่งผ่านการกักตัวมาแล้วครบสิบสี่วันแล้วก็บ่เจอเชื้อเนาะ เพราะว่าถ้าเราไปรังเกียจคนเนี่ยแล้วคนจะอยู่ได้อย่างไรครับ คนบอกว่าจะไปไหนละนะครับสังคมบ้านเราก็มันเล่าขวัญมากันเนี่ยมันแบบดีเนาะเพราะว่าคนผ่านแล้วก็เออโอกาสคนได้ อยู่ในสังคมในหมู่บ้านได้อย่างมีความสุข อ่าแล้วก็ดีไปรังเกียจคนอื่นๆโดยที่อยู่ร่วมบ้าน ส่วนคนร่วมบ้านนะครับ อ่าเราก็ต้องปฏิบัติตัวสำหรับคนที่เป็นแน่นอนว่าโฮมควอรันทีนมากักตัวเนี่ยก็คือว่าหนึ่งจะใช้ของร่วมกัน แยกแก้วน้ำช้อนอย่างต่างๆถ้ามีห้องน้ำส่วนตัวได้ก็มีคนใช้ไป แล้วก็พยายามนะครับพยายามเรื่องเกี่ยวกับให้กำลังใจเปิ้ลเนาะมีเปิ้นวัดไข้แล้วก็คอยสอดส่องมาให้เปิ้นออกจาก บ้านนะครับไปพบปะกับคนในชุมชนอันนี้ก็พูดถึงคนที่กักตัวที่บ้านตัวเองก่อนเนี้ย โดยส่วนใหญ่แปดเก้าแปดจังหวัดภาคเหนือตอนบนนะถ้าคนมาจากพื้นที่เสี่ยงสูงเนาะตอนนี้ก็เหลืออยู่เราสามจังหวัดนะครับแล้วก็มีพื้นที่เสี่ยง สูงสุดนะครับก็จะมีอยู่ประมาณห้าจังหวัดเนี่ยครับเช่นระยองชลบุรีเนี่ยครับสมุทรสาครต่างๆพวกนี้แดงแจ๋อะไรตรงนี้ก็จะต้องคือต้นกักตัวครับ กักตัวแล้วก็เข้ารับการตรวจหาเชื้อโควิดก็น้องว่าสวอปเนาะ ซึ่งการตรวจเนี่ยมันก็จะใช้เวลาในการตรวจรวมแล้วประมาณสักวันหนึ่งนะครับก็จะทราบผล นะครับนี้ก็ฝากพี่น้องว่าบดีไปรังเกียจคนที่เพิ่งผ่านการกักตัวแล้วก็ไปเจอเชื้อแล้วเนอนะครับถ้ามาอันเพื่อนอาจจะไปลงโทษสังคมไปไปยอมกักตัวไป เช็คอินที่นั่นที่นี่มันก็จะติดไปทั่วเนาะรวมทั้งบุคลากรสาธารณสุขเขาก็จะติดตัว เรื่องของ การที่ว่าเอาจะเสี่ยงนักเสี่ยงน้อยเนี่ยก็จะมีไทม์ไลน์หรือว่าจะมีรูปแบบว่าถ้าเราสัมผัสกับผู้ติดเชื้อในใกล้ชิด ในที่ห้องปิดนะครับประมาณสิบห้านาทีขึ้นไปเนี่ยก็ถือว่าเราอาจจะมีความเสี่ยงสูงหรือว่า เราอยู่ในส่วนของผู้ที่สัมผัสกับแหล่งโรคกับผู้สัมผัสในช่วงสิบสี่วันก่อนที่เปิ้นจะป่วยครับ หรือว่า เป็นผู้สัมผัสผู้ป่วยตั้งแต่วันเริ่มป่วยครับก่อนที่จะมีอาการประมาณ หนึ่งถึงสอง วันอย่างนี้ครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นผู้ ผู้สัมผัสใกล้ชิด ที่จะต้องระมัดระวังในการที่ อาจจะต้องไปแจ้งบุคลากรทางการแพทย์ที่หมอต้น หรือถ้าอาการเกิดสัมผัสใกล้ชิดเอี้ยอาจจะต้องเข้ารับการตรวจซึ่งตรวจฟรีนะครับ ว่าตรวจฟรีที่ไหนเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับสามสิทธิ์ ประกันสังคมเฮาหรือว่า บัตรทองหรือว่าสิทธิของข้าราชการต่างๆครับ แต่ว่าถ้าเราจู่ๆก็จะไปตรวจเลยนี่ต้องเสี่ยงต่างหนึ่ง อย่างที่ ตรงข้ามกับกระทรวงสคลเนี่ย
เจ้า เจ้า
เรื่องหนึ่งถ้าบัตรใจหมอตั้งนี่นะครับเอาอยากตรวจคนเดียวนะ สองพันสองร้อย บาท
เจ้า
นะครับ แต่ถ้า เอามา รับการตรวจแล้วมาจากพื้นที่เสี่ยงนะครับ คุณหมอเป็น วินิจฉัยว่าเออน่าจะเป็นกลุ่มเสี่ยงเนาะก็จะตรวจฟรีครับ
เจ้า
ซึ่งการสถานที่ตรวจฟรีก็จะมีทั้งที่ศูนย์บริการคณะเทคนิคการแพทย์ของมชคณะแพทย์เนาะโรงพยาบาลนครพิงค์ครับ แล้วก็สคลหนึ่งนะครับโรงพยาบาลเอกชนก็มีลานนาราชเวชต่างๆอันนี้เราก็คอยลองเซิร์ชดูใน Google ดูครับผม
พอเวลาของรายการมก.พบประชาชนเกษตรสุขภาพวันนี้ก็เสี่ยงแหบดี ขอบคุณท่านผู้ฟังที่ติดตามรับฟังรับชมข้าเจ้าแสงเทียนเนียมทรัพย์ฮับหน้าที่ดำเนินรายการพร้อมวิทยากรวันนี้นำรายการจากท่านฟังไปก่อนปากกันได้ก็วันจันทร์และวันการหกโมงเกิงแผ่วเจ็ดโมงเช้าทางสถานีวิทยุมก.มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ออนไลน์ทั่วโลกวันนี้เวลาเสี่ยงยินดีจะนักที่ติดตามสวัสดีเจ้า
นี่นี่เธอฟังอะไรอยู่หรอ
กำลังฟังรายการวิทยุออนไลน์ย้อนหลังอยู่จ้า
ฮะ เดี๋ยวนี้รายการวิทยุฟังย้อนหลังได้ด้วยหรอ
ใช่เลย ตอนนี้รายการวิทยุของสถานีวิทยุมกหรือ เค ยู Radio Plus สามารถรับชมย้อนหลังได้ทั้งภาพและเสียงเลยนะ
ว้าว ดีจัง เราเคยฟังแต่รายการสด แต่พอไม่ว่างก็อดฟังทุกทีเลย
นี่เลย เข้า YouTube แล้วพิมพ์คำว่า เค ยู Radio Thailand เท่านี้ง่ายๆเอง ทั้งรายการเกษตร คำศัพท์อาเซียนน่ารู้ ข่าวสารสุขภาพ และเกร็ดความรู้มากมาย รับชมได้
ทุกที่
ทุกเวลา เพราะเราคือ
เพราะเราคือ
สถานีวิทยุมก วิทยุเพื่อการเกษตร ภาษา วัฒนธรรม และบริการสาธารณะ